อิพิด่างเหลืองนะคะ อิพิด่างเหลืองตัวนี้เป็นตัวเบอร์2นะคะ ที่ หลายๆคนก็น่าจะมีแล้วแหละค่ะ แต่ว่าค่อนข้างที่จะฉีกช้ามากนะคะ นี่คือถามว่าเต็มฟอร์มไหมก็คิดว่าน่าจะเต็มฟอร์มก็น่าจะประมาณนี้นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับขนาดของใบที่อาจจะใหญ่ขึ้นหลายคนอาจจะแบบว่าสงสัยว่าแบบ มันคือพลูด่างไหมพลูด่างคือตัว aureum ตัวนี้คือ Epipremnum pinnatum นะคะ ตัว aureum อ่ะมันมีการฉีกได้ใช่ไหมคะ แต่ว่าต้องเป็นช่วงอายุที่แบบว่าแก่มากๆมากๆมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูตัวพลูด่างสีเหลืองๆนี่แหละพลูด่างทั่วไปที่เรามีว่ามันต่างกันยังไง ดูก่อนนะ อย่างตัวเนี้ยมันเป็น ทรงแบบนี้คืออิพินะคะด่างเหลืองอ่ะเดี๋ยวพาไปดูตัวพลูด่างบ้านๆกัน
อันนี้นะครับจะเห็นว่าทรงใบเขาอะ ขนาดใบพอๆกันแต่ว่าทรงใบไม่เหมือนกันนะฮะอันนี้จะออกเป็นรูปหัวใจหัวใจอ้วนๆ
ค่ะ
อันนี้จะเพรียวกว่า
ใช่สำหรับพวกพลูด่างนะคะ มันจะแบบทรงป้อมๆอ้วนๆหน่อยนะคะ ส่วนถ้าเป็นอิพิอ่ะมันก็จะแบบเรียวยาวเหมือนตอนเด็กๆเลยนะคะลองไปสังเกตอิพิด่างเหลืองเพื่อนๆนะคะ มันจะออกทรงยาวๆไม่ป้อมๆแบบนี้เนี่ยค่ะ มันจะไม่ป้อมๆแบบนี้ มันจะไม่เป็นลักษณะนี้มันเขาจะเรียวยาวขึ้นมาเลยนะคะสำหรับอิพิมันก็เลยเวลาโตขึ้นหรือเวลาฉีกนะคะ ตัวนี้ก็จะมีรูปทรงที่เรียวกว่า และการฉีกนะคะ จะแบบโอ้โหฉีกไปได้แบบนี้เลยเพราะเขาคือพลูฉีกนะคะ แล้วก็ภูหรือพลูก้างปลานั่นเองเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะก็จะพาไปตัดขยายพันธุ์ด้วยอีกรอบนึงนะคะ เนื่องจากว่าอย่างที่บอกว่ามันล้มแล้วนะคะ ฝนตกเยอะนะคะ แล้วก็ดินแถวนั้นก็ไม่ค่อยดีมันก็ล้มเดี๋ยวเราไปขยายพันธุ์กันค่ะ ไปดูค่ะว่าทำยังไง โอเคค่ะ วิธีการขยายพันธุ์นะคะ ต้นไม้พวกนี้ก็ตามข้อเลยค่ะ แต่นี่เราจะตัดยอดก่อนเพราะเรามียอดนะคะมาดูกันนะ ดูกันเลย ตัวนี้อ่ะมันเคยแตกยอดมาหลายยอดแล้วนะคะ เพราะมันเคยล้มไปทีหนึ่งนะ เพราะว่าแถวนี้ดินแบบไม่ค่อยดีอะค่ะ ดินมัน ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็นี่ค่ะ มาดูเลยยอดนะคะ เดี๋ยวตัดยอดเอา ก็ <laughs> ดูนะ นี่ ประมาณนี้โอ้ยเยอะแยะมากมายเห็นไหมคะ มันใบอย่างนี้นะเวลาการฉีกแล้วลักษณะด้วยเนาะอ่ะเดี๋ยวไฟจะตัดยอดเลย 3-4 ใบนี้แหละอ่ะมาดูนะ ซูมหน่อยเลย ตัดยอดตรงนี้ค่ะ ก็ต่ำเลื่อนลงมานิดนึง เวลาที่ข้อเขาจะออกมาใหม่เดี๋ยวจะชี้บอกนะว่าค่ะว่าตาหน่อใหม่มันอยู่ตรงไหน อ่ะ นี่เลย แบบนี้นะคะ มาดูสมมติว่านี้มันเป็นข้อเนาะมันจะอยู่ข้างๆนะคะสำหรับตัวอิพินะ ตาใหม่มันจะอยู่ตรงข้างๆกับ ใบเดิมนะคะ ประมาณนี้อันนี้ก็คือหนึ่งยอดแล้วสำหรับอิพิด่างเหลือง นานมากนะกว่าจะเลี้ยงได้ไซส์นี้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวไว้ก่อน ฝากไว้ก่อนแป๊บหนึ่ง
นานกว่าด่างขาวไหมครับ
นานกว่าด่างขาวมาก ใครเลี้ยงด่างเหลืองฉีกนี่สุดยอดเลยนะคะไม่ใช่เบอร์หนึ่งนะ เบอร์หนึ่งแป๊บเดียวนะคะ ที่เขาบอกว่าอิพิเบอร์หนึ่งอะค่ะอิพิด่างเหลืองเบอร์หนึ่งอะคือแป๊บเดียวแต่เบอร์สองก็ช้ามากนะคะ ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกัน
เบอร์หนึ่งนี่คือไอตัว Yellow Flame เนาะ
ใช่ Yellow Flame อะไอเบอร์หนึ่งอะเรามีหลายยอดเราก็ตัดหลายยอดไปเลย ดินตรงนี้มัน มันไม่ค่อยอยู่อะค่ะทุกคน เราก็ตัดย้ายเขาเลยไม่งั้นมันจะตายกันทั้งหมดนะคะ หลายวันแล้วเพิ่งจะว่าง ตามนี้ อ่ะนี่ก็อีกยอดหนึ่ง ค่ะ
ใบไม่ใช่เล็กๆนะครับเนี่ย
ใบใหญ่มากครึ่งตัวอ่ะแบบนี้
ครึ่งตัว
อ่ะให้ดูก่อนนะคะนี่เห็นไหมมันจะขึ้นตรงนี้นี่คือตาใหม่นะคะนี่ เห็นเนาะนี่เห็นไหมคะ เห็นนะน่ามันจะอยู่ข้างๆกันเลยกับอันนี้เป็นใบกันนี้ทีนี้ ใบเนี้ยมันจะเป็นไหม ก็ จะไว้ก็ได้หรือไม่ไว้ก็ได้นะคะแต่ ไป จะตัดเขาแล้วกันเพราะว่าบางมันหนักอะแล้วขี้เกียจค้ำใช้เป็นข้อวางอะก็ได้เหมือนกันไม่มีปัญหาเดี๋ยวทำให้ดูนะคะเดี๋ยวจะทำสองแบบเลยละกันระหว่างวางข้อแบบมีใบเนาะกับไม่มีใบ นะคะแต่เนี้ยดูมันยืดยาวมันก็เกะกะอะจริงๆเอาแค่ข้อวางก็ได้นะคะอ่ะเดี๋ยวดูก่อนว่าเราจะได้กี่ใบ ใครที่ไม่มีเวลานะคะเราสามารถตัดยอดนะคะหรือว่าข้อเนี่ยแล้วมีค่ะวิธีการแช่น้ำค่ะน้ำที่แช่น้ำวิธีการแช่ก็คือไปใช้กะละมังก่อนเนาะแล้วใส่น้ำไปนิดนึงแล้วเอาตะกร้าเนี่ยค่ะวางเพื่อไม่ให้เขาแบบ โน้มเอ็น ก็คือเหมือนค้ำไอ้เจ้าข้อพูดต่างๆของไฟไว้ก่อนนะคะเนื่องจากไฟไม่มีเวลาวันนี้ไปธุระแป๊บนึงนะคะก็เลยเอามาแช่น้ำไว้ก่อนทีนี้ไอ้ใบที่มันเสียหายแล้วนะคะไฟก็ตัดแล้วก็เหลือข้อแบบนี้เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ามันจะขึ้นไหม มันขึ้นง่ายมากคือเราใช้แค่ข้อแค่นี้แล้วก็เดี๋ยวก็น้องก็จะเกิดขึ้นมาเหมือนกันนะคะอย่างที่บอกอยู่ข้างๆใบนะคะเนี่ยตาใหม่อยู่ข้างๆใบ วิธีการปลูกหรือใช้วัสดุปลูกหรือทำยังไงนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันนะคะคลิปหน้านะคะเดี๋ยวมาเจอกันสำหรับการ ขยายพันธุ์นะคะ Epipremnum pinnatum นะคะตัว Yellow Variegated นะคะคือ EP ด่างเหลืองนะเดี๋ยวมาดูกันวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้นะคะไปก่อนนะคะ ใครนะคะมีเจ้าตัว EP ด่างเหลืองนะคะลองคอมเมนต์นะคะมาบอกกันหน่อยว่าเพื่อนๆมีวิธีการที่จะขยายพันธุ์ยังไงบ้างนะคะนอกเหนือจากการที่เอามาแช่น้ำนะคะหรือว่าวางข้อไว้แบบนี้หรือเพื่อนๆเอาไปไว้ตรงแสงประมาณไหนนะคะแล้วตอนนี้เพื่อนๆเลี้ยงมานานแค่ไหนแล้วแล้วฉีกหรือยังนะคะของฝ้ายประมาณเกือบ2 ปีนะคะถึงจะเริ่มฉีกนะโอเคค่ะไปก่อนนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ